มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มามื้อนี้เฮามากินข้าวนำเล็กน้อยคือเก่าพี่น้องย้ายไปใส่ละ
ไปขอน้ำ
มาเอาเอาออกเลยลูกแล้วเอาเปียกกุ้งใส่ในหั่น ของหวานพอดี หัวหน้าพ่อเพิ่นเอามาฝากสองถุงให้แม่เล่าไปหน้าถุงหนึ่ง ร้านเด่นชัยยนต์พี่น้องอยู่ในอำเภอเสของเฮานี่ล่ะเนาะ แต่อยู่ไกลอยู่ไกลกะมาแวะเล่าได้เด้อ มื้อนี้กับข้าว นี่น้องบีลวกกุ้งให้เล็กน้อยพี่น้อง
ทำไมคือได้ตัดหัวมัน
ขออภัยภาพก่อนฮะ
ไม่คือได้ตัดหัวมัน
มันแหลมยานมันบาดปากแม่เลยตัดออก
เนี่ยมันจิ้มมือพี่หมูว่านเป็นห่อ
อืม กุ้งกุ้งอันนี้ประมาณหนึ่งกิโลพี่น้อง
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่อยู่เด้ กิโลละละแบบ เพิ่นเอาไอ้พี่น้องกันมาขายพี่น้องโลละร้อยห้าสิบหนึ่งเด้นี่
แม่กินเลยได้ ค่ะ กินเลย
กินเลยลูก กิโลละร้อยห้าสิบบาทน้องบีได้มา เกือบสองโลก็เลยเอาออกไป ลวกอยู่ทงมื้อวานนำเออเอาไปย่างว่าแม่นลวกเอาติ๊บข้าวถอยออกไปลูก
ย่าง
มันบัง กินข้าวบ่น่ะ กินกับปั้นกินเออบ่กินกันแล้ว น้องบีว่าสิย่างเลยบ่ได้ย่างย่านเพิ่นหิวข้าวแม่เลยต้มให้ อันนี้จะเป็นปลาเสี่ยมอันนี้เป็นซอสพริก ซอสพริกบ่ได้ตำน้ำพริกให้ย่านเผ็ด อันนี้เป็นปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนที่ยายเราปั่นกินแล้ว อันนี้ของหวานอืมกินเลย กินโตมันไหม
กินหัวมันก่อน
บอกกินหัวมันก่อน บีใส่พี่ก็ได้ลูกเปียกมันแห้งไปแกะใส่ฝุ่นน้ำมันสิย่อยลง
มันคือหลวก
เอาก็ลวกห่อนว่าซั่นเอาแล้วพี่น้องเอ้ย คือลวกห่อนแท้เพิ่นว่า
เรียนแล้ว
ลูกน้องบีระบบประสาทว่าแม่นไปแล้วบ่ ไปไป บ่ได้ไป
เดี๋ยวยังมี
เดี๋ยวอยู่นิดนึงหั่น ใครสิไปเมืองบุญบั้งไฟ
ยาย
ยายเพ่ง แม่คือห่อนแต่แม่สิพาไปได้บ่ล่ะ
พี่เออพี่พี่ตื่นมาแล้วเราที่แรกที่มาพี่อยู่ตื่นมาประมาณนี้แหละ
อืม
ที่อย่างนี้เขาจะเอารถไฟพี่ก็เลยฝ่าลุกมา
โอ้หูเลยงอง คักเนาะ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนแล้ว ห่อนพี่น้องพออยู่แต่ยามมื้อเช้า เอายายไปหยังเข้าห้องน้ำบ่ มากินข้าว กุ้งกุ้ง ลวกมาใหม่ๆเลยพี่น้อง จักสิเฮ็ดอีหยังสู่จักหน่อยกิน จักหน่อยแม่เลาเฮ็ดสิเข้ามาพอดีมื้อนี้พ่อเลาเฮ็ดงาน มื้อวานวานเขาก็เลยได้พากันออกไปทง เลยได้ออกไปทงเลยได้ไปลาบเป็ดเอากุ้งไปย่างสู่กันกินอยู่นามื้อวานพี่น้อง สู่พ่อสู่แม่กินสู่น้า นาเวศมื้อนี้แล้วก็โอ้บ่แม่นมื้อนี้เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่แม่นเราไปเมืองบุญบั้งไฟแล้วบ่
บ่ฮู้
เห็นเราชวนอยู่มื้อเช้า เอายายออกไปนำ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็บ่อยู่ก็เลยได้อยู่ในบ้าน พ่อใหญ่ไปแล้วพี่น้องไปเมืองบุญบั้งไฟเรียบร้อย
เนี่ย น้อง
เอาข้าวใส่นำแหน่เด้อแสบท้องเด้
ออก
พากันปั้นข้าวใส่นำปั้นอย่างละปั้นก็ได้คันบ่หิวอีหลี มันสิออกร้อนท้องเด้ลูก ใหญ่กับน้องเพิ่นกินข้าว ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้าข้าวงายข้าวเที่ยงกะ มากินนำเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำน้องพิมพ์น้องไม้ได้สำหรับ เมนูนี่เนาะกะสิว่ากินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง น้องบีจักหน่อยเฮงสิกินบ่ทันได้หิวปานใด ย้านแม่นต้มมาม่าอยู่เพราะว่าน้องบีกินหยังก็แล้วง่ายๆข้างน้ำต้มมาม่า
ยากมากเลย
มาแต่ไส ปั้นกินแล้วเด้แต่ว่าแล้วก็สิกินนำหลานอีก ของหวานอย่าฟ้าวกินเด้อ เอาของหวานออกจากยายก่อนลูกอย่าฟ้าวกิน ให้มันกะทิเดี๋ยวไข้ขึ้น มื้อนั้นก็กินย้อนแกงเส้นนั่นล่ะพี่น้องแกงเส้นกะทิ
แก้วมื้อคืนคือบ่เอามากิน
บ่ย้านมันเสีย
โอ้เสีย
เอานั่นล่ะอือ
แก้วบักตัวดินแม่
โอ้ยเทหมดแล้ว อันนี้มันมันบ่เผ็ดเด้จ้ำกินเลยน่ะ
คือว่าเอานั่น คือว่าทากินกับตำบักหุ่งยามมื้อสวย ลวก
กินข้าว
หัวมันอยู่หัวมัน พุ่งมัน
กินนะ กินแม่
ฮะ กูสั่งมัน เอาคือว่ากิน
นั่งไรแมงวันให้กัน
ยำดูดกินขามันน่ะ อ้วน
กินโลดเจ้ากินเลยอย่าไปยากนำเขา บีกินโลด เขาปอกเองได้อยู่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวรถของห้างมา นี่ มาพี่น้องพอดีน้องบีไปเอาของห้างมาให้เพิ่น หลายขวด ขวดที่เรากินแล้วนี่ล่ะเพิ่นมาซื้อ เนาะ
ก็ขามัน
ก็พอได้อันนั้นไปนำก็ขามใส่
แม่น้ำจิ้มเบิดแล้ว
ไปเทเอาไหม เพิ่นก็มาเลือก เขาก็มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกับน้ำกัน
เอาแม่
อืมเทใส่ เทลง
มันออกมา
อ้าวร้อนคัก คือได้ออกแต่เช้าแท้เนี่ยล่ะ สวยมากมันร้อนคือว่าล่ะติ
กินเราได้เนี่ยมันต้องยาก
อืม มันร้อน เราก็ขายพอได้ซื้อขนม ให้เด็กน้อยซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะพี่น้อง ขวดที่เรากินแล้วเราก็เก็บใส่กระสอบไว้ จะมีเพิ่นเคยมาเอาโดนโดนเพิ่นจะเข้ามาทีหนึ่ง เนาะ เพิ่นรับซื้อของเก่าพวกขวดพวกหยังสิพี่น้องกันนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นรับซื้อ พี่น้องบ้านอีกอีกบ้านหนึ่ง มากินข้าวกินน้ำก็ได้หน่อยก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเราก็ จักสิเฮ็ดเมนูอิหยังสู่เด็กน้อยกิน เนาะตอนแรกเพิ่นอยากลวกใส่หมูกระทะแม่เลยว่าบ่ทันได้เฮ็ดหมูกระทะให้กินก็เลยลวกให้กินซะก่อนย้านเพิ่นหิวข้าว ก็เลยเออกินไปซะก่อนลูกว่าซั่น เดี๋ยวเที่ยวหน้าแฮ่งซื้อมาใส่ใหม่น้องบีว่า เพราะว่าน้องน้องมันเอามารับมาขายอยู่บ้านหั้นนะมันก็เวลามันมารับมาสิมันก็ทักมาหา เอาบ่เราก็แฮ่งได้สั่งกันง่ายบ่ต้องขี่รถเข้าไปในเมืองในหยังยากพี่น้องแล้วก็กิโลบ่แพงพร้อม ร้อยห้าสิบบาทหนึ่ง โตบ่น้อยเดะโตโตพอดีพี่น้อง
พอดีพอดีอะ
พอดีตัวใหญ่อยู่เดะ เห็นบ่
ตกง่ายมาก
เกือบส่ำฝ่ามือใหญ่อยู่ ก็พอดี สำหรับมื้อนี้น้องบีก็ลำลาไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเนาะ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้เราก็ลำลาไปก่อน กราบสวัสดีค่ะ ไปก่อนพี่น้อง